สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนที่ผมจะออกคลิปสุขภาพนั้น ผมก็มีปัญหาคล้ายๆกับทุกคน ผมก็ฟังอินฟลูเอนเซอร์ทาง YouTube อ่าน paper จากงานวิจัยหลายฉบับ และพบว่ามันสับสน มันไม่รู้จะเชื่อใคร งานสมัยก่อนก็บอกว่าไขมันกินแล้วไม่ดีกินแล้วอ้วน งานสมัยใหม่ก็บอกว่ากินไขมันเยอะๆแล้วคุณจะผอม ตกลงผมจะเชื่อใคร ผมก็ต้องไปดูรายละเอียดของการทดลองของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ว่าฝั่งไหนมันถูก มีวุฒิทางด้านโภชนาการสูงกว่าผม ถ้ามีนักโภชนาการสองคนพูดไม่ตรงกันเนี่ย มันจะต้องมีฝั่งหนึ่งที่ผิด เราจะต้องไปแยกแยะ จะต้องไปวิเคราะห์ว่าฝั่งไหนมันถูกต้อง แล้วมาทดลองกับตัวเอง ว่าไอ้ฝั่งที่เราเชื่อว่าถูกต้องเนี่ยมันถูกจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปบอกต่อ และถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นวิธีการของผม กินน้อยมื้อ กินไขมันเยอะ ตัดแป้งตัดน้ำตาล ตัดอาหารแปรรูป ถ้าคุณทดลองกับตัวเองแล้วสุขภาพคุณดีขึ้น คุณจะต้องบอกต่อ และบอกความจริงอันเนี้ยให้มากที่สุด โดยที่ไม่ต้องไปเกรงกลัวความคิดรุ่นเก่า เพราะคุณรู้ว่าความจริงมันคืออะไร มันเหมือนสมัยก่อนที่เชื่อกันว่าโลกแบน แล้วมีคนมาบอกว่าโลกกลม แล้วคุณพิสูจน์มาแล้วว่าโลกมันกลมจริง คุณโทรศัพท์หาเพื่อนที่อเมริกาในตอนที่เมืองไทยเป็นกลางคืน ปรากฏว่าเพื่อนของคุณบอกว่าที่อเมริกาเป็นกลางวัน เป็นสิ่งที่คุณได้พิสูจน์แล้วว่ามันกลม และเพื่อประโยชน์ของคนส่วนมาก ผมเรียกร้องเหมือนกับที่ผมทำคลิปออกมาบ่อยๆเนี่ย เพื่อให้ชาวโลกเพื่อให้คนไทยได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่เข้าใจผิดกันมานานนั้น มันควรจะยกเลิกและแก้ไขกันได้แล้ว และปัจจุบันก็มีหมอจำนวนมากที่มาศึกษาเรื่องโภชนาการ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาต้องทดลองกับตัวเอง ก่อนที่จะมาบอก ไม่ใช่ได้ยินมาแล้วมาบอก เพราะไอการได้ยินมานั้นมันสามารถได้ยินมาจากทั้งสองฝั่ง ผมสามารถเลือกงานวิจัยที่บอกว่าไขมันเป็นสิ่งที่เลวไม่ควรกิน ให้ผลออกมาอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมด หรือผมจะเลือกงานวิจัยที่อยู่ตรงข้ามก็ได้ ก็คือไขมันนั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่คนไทยกินน้อยเกินไป และไขมันที่กินอยู่ในขณะนี้มาจากน้ำมันพืชขวดใสเป็นสิ่งที่เลว มีงานวิจัยสนับสนุนทั้งสองฝั่ง และคุณเชื่อผมเหอะว่ามันยากที่คุณจะวิเคราะห์ว่าฝั่งไหนมันถูกต้องกว่ากัน นอกจากคุณรับฟังทั้งสองฝั่ง และดูหลักฐานการวิจัย เท่านั้นก็ยังไม่พอ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทดลองกับตัวเอง แล้วจึงจะเชื่อ เรื่องของโภชนาการนั้นเหมือนกับพุทธศาสนา เป็นสันทิฏฐิโก ต้องปฏิบัติด้วยตัวเอง จึงจะเข้าใจ จึงจะรู้ แล้วต่อด้วยโอปนหิโก ก็คือเชิญชวนให้คนอื่นมาทำตาม หลังจากที่เราประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณฟังผมและคุณได้ผลจากการทดลองการปฏิบัติ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องบอกต่อและไม่ต้องกลัว ใครจะว่าคุณผอมดูเหมือนไม่มีแรง คุณพิสูจน์ให้เขาดู ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผอมแต่ข้างนอก ร่างกายของคุณภายในนั้นแข็งแรง สุขภาพของคุณดี ไอ้สิ่งที่มันหายไปคือไขมัน กล้ามเนื้อคุณไม่ได้หาย เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องมาห่วงว่าคุณดูผอมแล้วจะไม่แข็งแรง วันนี้จะมาพูดถึงหุ่นของคนสุขภาพดี และคุณจะแปลกใจ หลายท่านที่กินตามผม กินวันละมื้อ บางท่านก็ทำ IF กินวันละ2มื้อ 16-8 บ้างละ เวลาผ่านไป 3-4 เดือน เพื่อนๆก็ทักว่าเป็นโรคหรือเปล่า ทำไมผอมจัง ดูเหมือนสุขภาพไม่ดี เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าคนเหล่านี้เข้าใจผิด โดยปกติมนุษย์จะมีวิวัฒนาการหุ่นจากรูปซ้ายไปสู่รูปขวา จากอายุ 20 ไปสู่อายุ 50 เริ่มจากเพรียวก่อนตอนอายุ 20 พอ 40 ก็เริ่มอวบ พอ 50 ส่วนมากก็อ้วน ผมอยากให้คุณดูรูปนี้ให้ดี เวลาใส่เสื้อเนี่ย คนส่วนมากแยกไม่ออกระหว่างคนมีกล้ามกับคนอวบ มันดูคล้ายๆกัน ถ้าคุณดูคนกลางกับคนขวา ก็คือคนที่เพรียวกับคนอวบเนี่ยนะ สิ่งที่คนอวบได้มา เขาไม่ได้กล้ามเนื้อมาเลย สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือไขมันทั้งนั้น กล้ามเนื้อมันเท่ากัน แต่เวลาใส่เสื้อผ้าแล้ว มันดูเหมือนกับว่าคนขวา ซึ่งอวบดูแข็งแรงกว่า ดูมีกล้ามมากกว่า ทั้งๆที่กล้ามเท่ากับคนที่อยู่ตรงกลาง ถ้าถอดเสื้อออกมาคุณจะดูรู้ว่าน้ำหนักขึ้นเพราะไขมันหรือเพราะกล้ามเนื้อ ขณะที่คนซ้ายนั้นมีกล้ามมากกว่าคนกลาง เพราะเขาอาจจะทำเวทเทรนนิ่ง หรือออกกำลังกายแบบที่มีแรงต้านเยอะๆ กินโปรตีนสูง หรือเขาเพาะกาย อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าคนซ้ายจะมีสุขภาพดีกว่าคนกลางนะครับ จุดที่ผมมองว่าใครสุขภาพดีนั้นมองที่ไขมันเป็นหลัก ยิ่งไขมันน้อยเท่าไหร่ ยิ่งดูลีนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสุขภาพดีมากเท่านั้น เขาไม่จำเป็นจะต้องมีกล้ามมากมาย โดยเฉพาะถ้าเกิดเขากินมื้อเดียว และไม่ได้ออกกำลังกายแบบเล่นกล้าม เขาก็จะไม่ค่อยมีกล้าม และ indicator ที่สำคัญที่สุดในการบ่งบอกจากภายนอกว่าใครมีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่ากัน ก็คือไขมัน อย่างในรูปนี้สมมุติว่าทั้ง3คนอายุ 40 เท่ากัน แต่รูปร่างไม่เหมือนกัน โดยดูจากภายนอกเนี่ย คนขวาสุดก็มีโอกาสเป็นเบาหวานมากที่สุด มีโอกาสเป็นโรคไต อัมพฤกษ์อัมพาต และมีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งมากกว่าคนกลางและคนทางซ้าย และเผลอๆคนขวาสุดนั้นมีกล้ามเนื้อน้อยกว่าคนทางซ้ายอีก เพียงแต่ไขมันมันปกคลุมเอาไว้ มันเลยดูเหมือนว่าเขามีกล้าม ผมอยากให้คุณมองให้ทะลุถึงผิวหนังของหุ่นที่ซ่อนอยู่ข้างใน อย่าไปมองแค่เสื้อผ้าว่าเขาใส่ฟิตแล้วเขาจะมีกล้าม ผมอยากให้คุณดู3คนนี้ที่อยู่ในรูป ถือซะว่าเป็นคนคนเดียวกันแล้วกัน เป็น3วัย อายุ 20 40 และ 50 ตอนที่เขาอายุ 40 นั้นดูเหมือนกับว่าเขามีกล้ามเยอะ ถ้าเกิดใส่เสื้อผ้าแล้วอะ แต่จริงๆแล้วไอ้วัย 40 อะกล้ามมันน้อยกว่าวัย 20 ถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปเพาะกายนะ ขณะที่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้น สิ่งที่มันมาปกคลุมร่างกายนั้นมันเป็นไขมัน ไขมันมันเพิ่มขึ้นมากกว่ากล้ามที่ลดลง มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเขามีความแข็งแรงมากกว่าสมัยที่เขาเรียนในมหาลัยอายุ 20 และเมื่อถึงอายุ 50 ทีนี้เริ่มอวบละ ก็จะเริ่มเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันพอกขึ้นมานั้น มันไม่ใช่กล้าม มันคือไขมัน สะสมแต่ไขมัน ทั้งที่กล้ามเนื้อมันลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเชือดไก่เชือดหมู เขาไม่ได้เชือดตอนที่มันแก่ เขาเชือดตอนที่มันเป็นหนุ่มสาว มันจะได้กล้ามเนื้อหรือเนื้อมากที่สุด ไขมันของมันน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นคุณอย่าถูกหลอกว่าคนที่ดูอวบจะมีกล้ามเนื้อเยอะ ธรรมชาติของมนุษย์ทั่วๆไปที่อยู่ในยุคนี้ เขาจะเริ่มมีน้ำหนักเพิ่มเมื่ออายุ 30 และเพิ่มมากตอนที่ผ่าน 40 จนถึง 50 อาจจะเพิ่มปีละ 1.5% เลย โดยทั่วๆไปสำหรับคนไทยก็คือปีละ 1 กิโล ขณะที่กล้ามเนื้อเนี่ย คุณลองดูสังเกตนักมวย จะถือว่าแกร่งที่สุดตอนที่อายุระหว่าง 22 ถึง 30 ระหว่าง 30 ถึง 35 เนี่ย กล้ามเนื้อก็จะเริ่มคงที่ละ ไม่ขึ้นละ มีแต่จะลดลง พออายุ 35 กล้ามเนื้อก็จะเริ่มหาย จะมีน้อยคนจริงๆที่เป็นนักมวยและเป็นสามารถครองแชมป์ได้เมื่ออายุ 35 เพราะกล้ามเนื้อเขาจะเริ่มหายไปปีละครึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่คุณอายุถึง 35 คุณจะต้องมั่นใจว่าคุณกินโปรตีนถึง ก็คือคุณต้องกินโปรตีนขั้นต่ำ 0.7 กรัมต่อ 1 กิโลของน้ำหนักต่อวัน และพอถึงอายุ 65 ทีนี้กล้ามเนื้อมันจะลดลงอย่างรวดเร็ว ตีซะว่าปีหนึ่งประมาณ 1% และนักโภชนาการก็สรุปตรงกันรวมถึง WHO ด้วย แนะให้กินโปรตีนขั้นต่ำ 1 กรัมต่อ 1 กิโลกรัมต่อวัน ไอ้คำว่า 1 กรัมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณกินเนื้อสัตว์ 1 กรัม แล้วคุณจะได้โปรตีน 1 กรัมนะครับ หลายคนเข้าใจผิด อย่างเช่นเนื้ออกไก่ถือว่ามีโปรตีนสูงที่สุด ยังมีโปรตีนแค่ 33% เท่านั้นเอง ก็หมายความว่าถ้าคุณอยากจะได้ 1 กรัม คุณจะต้องกินเนื้ออกไก่ 3 กรัม ถ้าคุณอยากได้โปรตีนจากไข่ 1 กรัม ซึ่งไข่มีโปรตีนแค่ 13% เท่านั้นเอง คุณจะต้องกินไข่ 8 กรัม ปัญหาของคนไทยก็คือกินโปรตีนน้อยเกินไป โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ไอ้โปรตีนที่ว่านี้ไม่จำเป็นจะต้องมาจากสัตว์ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ อาจจะมาจากพืชก็ได้ โดยเฉพาะถั่ว ไม่ว่าจะเป็นนัทซึ่งคุณจะต้องอบก่อนกิน หรือบีนส์ที่ผมแนะนำหลายครั้งว่าต้องต้มให้เปื่อย หรือหมักให้แบคทีเรียมันเข้าไปทำลายแลคตินซะก่อน สำหรับคนที่เป็นโรคไตผมอยากให้คุณเน้นโปรตีนจากพืชมากกว่าโปรตีนจากสัตว์ เพราะมันมีสถิติว่าคนที่ป่วยโรคไตนั้นถ้าได้รับโปรตีนจากสัตว์แล้ว มันมีแนวโน้มที่จะแย่ลงมากกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นโรคไต คุณก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ การไม่กินโปรตีนจากสัตว์ไม่ได้ช่วยป้องกันโรคไต มันเหมือนกับคนขาหักที่หมอเขาสั่งว่าห้ามวิ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าการวิ่งเป็นเหตุทำให้ขาหัก และการวิ่งนั้นส่งเสริมให้คุณขาหักได้ยากด้วย และถ้าเกิดคุณสนใจโปรตีนจากถั่ว ผมแนะนำให้คุณกินถั่วหลากหลายชนิด อย่าไปกินถั่วชนิดใดชนิดหนึ่งโดยเฉพาะเป็นเวลานานๆ กินถั่วที่เขาเรียกว่าถั่ว mix และถ้าเกิดคุณสนใจถั่ว mix จากโกแก่ คุณก็สามารถสั่งซื้อจากน้องชายผมได้ตามไลน์และเบอร์โทรที่เห็น ขณะนี้ยังไม่มีขายตามร้านทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดคุณมีโอกาสเข้าไปดูในสถานเลี้ยงคนชรา คุณจะรู้ว่าหุ่นของคนชราที่อายุเกิน 90 เกิน 100 ปีนั้นเหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่าเขามีกล้ามเยอะ แต่เป็นเพราะว่าเขามีไขมันน้อยมาก คุณจะเห็นว่าทุกคนผอม และเหตุที่ผอมนั้นเป็นเพราะว่าเขาสูญเสียกล้ามเนื้อหลังวัย 65 คนที่สร้างกล้ามเนื้อได้ก่อนวัย 65 ก็ยังพอมีกล้ามเนื้อให้เห็น แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งมาก่อนหน้านั้น กล้ามเนื้อเขาก็จะหาย แต่กล้ามเนื้อว่ามากหรือน้อยยังไม่ค่อยสำคัญเท่ากับว่าคุณลีนหรือเปล่า คนที่ไม่ลีนตายไปก่อนหน้าหมดแล้ว คนที่เหลือมีสุขภาพจิตดี สุขภาพกายดี ทุกคนลีนหมด ไม่มีไขมัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองจากสุขภาพภายใน มันอาจจะตรงข้ามกับสิ่งที่คุณเห็นภายนอก คนส่วนมากนึกว่าคนที่อวบจะมีสุขภาพดี ปรากฏว่าไม่ใช่ คนที่ผอมต่างหาก คนที่ไม่มีไขมันต่างหาก กลับมีสุขภาพดีกว่าและไม่ค่อยเป็นโรค ลองสังเกตภิกษุที่อยู่ในป่า ท่านเหล่านี้ไขมันน้อยมากๆ ถ้าท่านทำงานแบกหามเยอะๆ ก็จะมีกล้าม อันนั้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นคนที่อวบไม่สามารถมีอายุยืนยาวได้ นอกจากเขาลดความอวบของเขามาสู่ความผอม แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เล่นกล้ามเยอะๆ มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ จะอายุยืนกว่าคนที่มีกล้ามแบบธรรมดา เพียงแต่คนที่มีกล้ามได้เปรียบ ถ้าเกิดผ่านวัย 65 ไปแล้ว เขามีกล้ามให้สูญเสียได้เยอะ และย้ำอีกครั้งหนึ่ง เหตุที่คุณไม่เห็นคนอายุ 90 มีรูปร่างอวบ เป็นเพราะว่าคนที่อวบนั้นตายไปก่อนหน้านั้น หรือเขาลดไขมันลงไปได้ ทีนี้คุณก็จะเห็นกล้ามเนื้อที่แท้จริง ว่าเขามีกล้ามเนื้อมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่ไขมันที่มันปกคลุมร่างกายเขานั้นหายไปแล้ว อย่างไรก็ตามไอการเพาะกายมันมีข้อดีข้อเสีย บางคนเขามีกล้ามจากพันธุกรรม แต่บางคนต้องเพาะขึ้นมา และไอการเพาะกายนั้นโดยมากก็เป็นเวทเทรนนิ่งหรือออกแรงต้านเยอะๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีผมสนับสนุนให้ออกกำลังกายแบบนี้ แต่ไอการที่จะมีกล้ามให้เยอะผิดปกติเนี่ย โดยมากแล้วเขาจะต้องอัดโปรตีน การอัดโปรตีนเข้าไปสูงผิดปกติ มันก็มีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันมีกล้ามเนื้อขึ้น แต่ว่าข้อเสียก็คือมันสร้างโมเลกุลที่เรียกว่า mTOR และ mTOR ที่ว่านี้ถ้าเกิดคุณไปสร้างมันเยอะๆ มันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นกล้ามและอยากจะมีสุขภาพดีในระยะยาวด้วย คุณจะต้องหยุดโปรตีนบ้าง อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็ควรจะหยุดสักวันสองวัน ไม่อัดโปรตีนเข้าไป หรือไม่กินโปรตีนเลย1วัน สารอาหารโปรตีนนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่มากไปมันก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี ปัญหาของคนไทยในขณะนี้ก็คือน้อยเกินไป แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณกินมากเกินไปนะครับ ระดับของโปรตีนที่เหมาะสมก็คืออยู่ระหว่าง 0.7 ถึง 1 กรัม ต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมต่อวัน ขึ้นอยู่กับอายุของคุณ ถ้าคุณอายุมากคุณก็ต้องใส่เยอะหน่อย เพราะกล้ามเนื้อมันจะหาย และเวทเทรนนิ่งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ผมก็ทำ และผมสนับสนุนให้ทุกคนทำด้วย คุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเครื่องมือเครื่องไม้อย่างที่ผมทำ แต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็ได้วิดพื้น ซิทอัพ หรือยกของหนักๆ เป็นประจำ แต่การเพาะกายถึงขนาดที่ว่าต้องอัดโปรตีนเข้าไปเยอะๆนั้น ผมยังไม่สนับสนุน เพราะมันมีข้อเสีย คุณอาจจะยังไม่รู้จังหวะว่าเท่าไหร่ควรจะหยุด เท่าไหร่ควรจะพัก สิ่งที่ผมบอกไปว่าสัปดาห์หนึ่งควรจะพักสัก1วันนั้นเป็นแค่ rule of thumb เป็นแค่การประมาณเท่านั้นเอง และผมก็ทำ ก็คือจะมีวันหนึ่งที่ผมไม่ต้องการให้โปรตีนมันเข้าไป ให้ mTOR มันหยุดบ้าง ไอ้การหยุดโปรตีนนั้นทำได้2วิธี ก็คือ 1 คุณก็ไม่กินโปรตีนในวันนั้น หรืออดข้ามวันไปเลย ไม่กินอาหารอะไรเลยก็ได้ แต่ตอนหลัง มันก็มียาที่ผมบอกว่ายาย้อนวัยไซโรลิมัสหรือราปาไมซิน ที่มันไปยับยั้ง mTOR โมเลกุลของโปรตีน เพราะฉะนั้นคนที่กินราปาไมซินเพื่อย้อนวัยเขาไม่ได้กินกันทุกวัน สัปดาห์หนึ่งเขากินกัน1ครั้งโดยเฉลี่ยก็6มิลลิกรัม แล้วก่อนที่คุณจะตัดสินใจกินยาพวกนี้ควรจะปรึกษาแพทย์ประจำตัวของคุณซะก่อน ว่าค่าตับค่าไตของคุณนั้นมันโอเคหรือเปล่า ถ้าผมตั้งใจจะเพาะกายเนี่ยกล้ามของผมเป็นมัดๆเลย โดยเฉพาะถ้าวันหนึ่งกิน 3-4 มื้อ และอัดโปรตีน 50% ของสารอาหารทั้งหมด และต้องย้ำว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่ทำ และไม่อยากให้คุณทำสำหรับสุขภาพที่ดีระยะยาว แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณอยากจะโชว์ร่างกายที่สวยงาม อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถึงจุดจุดหนึ่งถึงอายุระดับหนึ่ง คุณควรจะปล่อยหรือควรจะรู้ว่ามันมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง การที่อัดโปรตีนเยอะๆ ต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ สรุปว่าร่างกายนั้นมันเป็นทั้งเรื่องของความพอใจและเรื่องของสุขภาพ สำหรับผมผมพอใจกับร่างกายของผมในขณะนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเพาะกาย แม้ว่าผมใช้เวลากับเวทเทรนนิ่ง แต่ผมก็ไม่ได้อัดโปรตีนเข้าไป ผมยังกินโปรตีนประมาณ 1 กรัมต่อ 1 กิโลกรัมของน้ำหนักต่อวัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องลีน ไม่มีไขมันส่วนเกิน สิ่งที่คนอื่นเขามองว่าคนอวบมีความแข็งแรงนั้น มันไม่จริง ลองถอดเอาไขมันออกสิ ดูว่ากล้ามเนื้อเขาเหลือแค่ไหน และนั่นแหละก็คือสิ่งเขามีติดตัว แต่ถ้าคุณตั้งใจจะสร้างกล้ามเนื้อโดยการอัดโปรตีนเข้าไปเยอะๆ คุณก็ต้องรู้ มันมีโอกาสที่ทำให้ร่างกายของคุณเป็นมะเร็งมากขึ้น และสุดท้ายผมอยากเชิญชวนให้ทุกคน ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งหรือออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเยอะๆ แม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อของคุณใหญ่โต แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันป้องกันไม่ให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้อที่มีอยู่ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณวัยเกิน 35 แล้ว มันมีแต่จะลดลงทุกปี และมันยากที่จะทำให้กล้ามเนื้อเหล่านั้นเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะวัย 65 ขึ้นไป แล้วมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ แล้วผมก็บอกไม่รู้กี่ครั้ง ถ้าคุณอยากจะผอม คุณอยากจะลีน คุณจะต้องกินไขมันเยอะๆ สูตรคีโตเนี่ย ความลับมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง คือกินไขมันให้ถึง 75% ของสารอาหารทั้งหมด และจะผอมลงอย่างรวดเร็ว พูดง่ายๆ ยิ่งกินไขมันเยอะยิ่งผอม แต่ประเด็นก็คือคุณจะหาไขมันมากินอะไรได้มากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้น ไอ้ทางที่ประหยัดกว่าก็คือเรียกว่า low carb กินไขมันสัก 50-60% อย่างของผมเนี่ยผมกินไขมันประมาณ 50% แล้วคนก็แปลกใจว่าโอ้โหผมไปหาไขมันมากินได้อะไรได้มากมายขนาดนั้น แต่หารู้ไหมว่าไขมันมันซ่อนอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด อย่างแคชชูนัทเนี่ยหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตอนหลังผมก็เรียกว่าถั่วหิมพานต์เพราะผมมองว่ามันไม่เหมือนมะม่วง มีไขมันมากกว่าโปรตีนถึง 2.5 เท่า มันแทบจะไขมันทั้งนั้นเลย หรือน้ำมันมะกอกอย่างเงี้ย ผมก็ดื่มเลย อะโวคาโดเนี่ยก็ไขมันเยอะมาก และอาหารวิเศษที่ผมพูดถึงบ่อยที่สุดก็คือไข่ต้ม มันก็มีไขมันเยอะมาก โดยเฉพาะในส่วนของไข่แดง ซึ่งเป็นของโปรดของผม ไขมันมันซ่อนอยู่ทั้งในพืชและในสัตว์ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปแล่หมู3ชั้นมากินถึงจะเรียกว่าไขมัน แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือตัดแป้งตัดน้ำตาลทิ้ง เพื่อให้สัดส่วนของโปรตีนและไขมันนั้นมันเพิ่มขึ้น มันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเลยถ้าเกิดคุณตัดแป้งตัดน้ำตาลเร็วๆออกไปจากชีวิต เอาละครับ สักวันเดี๋ยวผมจะต้องมาอธิบายว่าสัดส่วนอาหารที่ผมกินนั้นมันเป็นยังไง รวมถึงคนที่กินคีโต CD หรือ carnivore เนี่ยที่ว่าแทบจะไม่กินพืชเลย จะกินก็แต่เครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆ เช่นกระเทียมพริกไทยที่เหยาะบนสเต็ก คนพวกนี้ฟื้นฟูสุขภาพมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์ แต่ว่าระยะยาวแล้วผมยังอยากให้คุณกิน carb บ้าง เพราะว่า carb หรือคาร์โบไฮเดรตนั้นมันพ่วงมากับ micronutrients แร่ธาตุและวิตามินต่างๆ คือถ้าคุณสามารถสกัดโมเลกุลของ carb ออกไปทิ้งได้ แบบ Double X ของ Amway เนี่ยนะครับ มันก็ดีผมก็ชอบ แต่ข้อเสียก็คือมันราคาแพง เพราะฉะนั้นในแง่ของเศรษฐศาสตร์แล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณรายได้น้อย คุณก็ต้องกินพวกพืชผักผลไม้ ที่น้ำตาลน้อยเนี่ยกินเข้าไป มันก็ต้องมี carb ปนเข้าไปบ้าง มันก็ต้องมีน้ำตาลปนเข้าไปบ้าง แต่ว่าสัดส่วนมันน้อยมากๆ ถ้าคุณรู้จักเลือกกิน มันก็เลยต้องกินพ่วงกันมา อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณกิน carb เป็นสัดส่วนที่น้อยมาก คนทั่วไปที่สุขภาพไม่ดี มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน ความดันสูง เป็นโรคเกาต์โรคไต โรค NCD ทั้งหลายแหล่ ผมก็แนะนำให้กิน carb ให้น้อยที่สุด แต่ถ้าเกิดคุณสุขภาพดีแล้วทุกอย่างอยู่ตัวแล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิดอยู่ในสภาวะ fat adapted คุณสามารถอดข้ามวันได้อย่างสบายๆ โดยที่ไม่หิว ไอ้แบบเนี้ยคุณก็สามารถเพิ่ม carb ขึ้นมาได้ อย่างของผมเดิมทีเดียวผมเป็นพวก low carb ผมก็ขยับตัวเองเพิ่ม carb มากขึ้น ในขณะนี้ผมกิน carb ประมาณ1ใน3 โดยที่กินไขมันครึ่งหนึ่ง และที่เหลือประมาณ 17% ก็เป็นโปรตีน ไอ้พิษร้ายของคาร์โบไฮเดรตมันก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้ เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
อ๋อผมทำ IF ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค
อ๋อ
นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อืม
อายุสั้นไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า
อืมอันนี้คือ point ใช่ไหม
อันนี้คือ
ที่คือ
มันคือ point สำคัญเลย
ที่เปิดรายการออกมาปุ๊บแล้วก็เห็นอาจารย์หน้าใสจังเลยก็คือหมายความว่าเซลล์เนี่ยมันได้กินของไม่ดีไปใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดคุณกินเพื่อให้อายุยืน
ฮะ
คุณควรกินวันละมื้อ
อาหารที่ต้านอนุมูลอิสระและคุณควรจะกินทุกวัน ผมก็ให้สูตรไว้แล้ว และสอนวิธีทำให้ด้วย เดี๋ยวจะแนบคลิปที่สอนวิธีทำให้ และส่วนผสมนั้นผมก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์คุณเอาไปทำได้เลย แต่ถ้าขี้เกียจคุณก็ซื้อ 500 เม็ดอยู่ที่ 860 บาท ตามเบอร์โทรศัพท์ไลน์ที่แนบ อย่ามองว่ามันเป็นอาหารเสริม มันแค่เอาอาหารมาบดเข้าด้วยกันและบรรจุแคปซูลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันไม่มีอันตรายต่อตับไตใดๆทั้งสิ้น ไวตามินรวมที่ผมกินประจำนั้น ผมก็บอกหลายครั้งว่าผมกินของแอมเวย์และผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรจากแอมเวย์แล้วผมก็บอกว่าแอมเวย์มันเป็นของแพง แต่ถ้าคุณมีตังค์คุณก็ควรจะกิน เพราะว่าสุขภาพนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้เงินฝากในธนาคาร คุณสามารถหาซื้อได้จากตัวแทนแอมเวย์ทั่วประเทศไทยคนไหนก็ได้ โดยเฉพาะคนที่คุณรู้จักคนที่คุณไว้ใจและถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ คุณก็สามารถสมัครตามลิงก์ที่ผมแนบไว้